ลุ้น All New Honda Forza หนึ่งร้อยห้าสิบ รถพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ได้มีรายงานข่าวจากทาง ราเชน ดอท คอม ว่าทางค่าย Honda เองนั้น อาจจะกำลังเตรียมเปิดตัว รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง All New Honda Forza หนึ่งร้อยห้าสิบ ในประเทศอินเดียเป็นที่แรกในโลก ซึ่งมันถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะถือว่าในตระกูล Forza ยุคปัจจุบันนี้ ยังไม่เคยมีรถในคลาสนี้มาก่อนโดยตัวรถ Honda Forza ในปัจจุบันนั้น อย่างที่เราทราบกันก็คือ จะมีตั้งแต่ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่วางขายกันในยุโรปเป็นหลัก รุ่น สองร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในอินโดนีเซียและญี่ปุ่น และรุ่น สามร้อยห้าสิบ ที่วางขายกันในประเทศไทยเรา และที่อื่นๆ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้น มีรถอย่าง พี ซี เอ็กซ์ จากค่ายเดียวกันทำตลาดอยู่แล้วนั่นเอง แต่ว่าสำหรับตลาดในประเทศอินเดียนั้น อาจเรียกได้ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเป็นตลาดที่กว้างเอามากๆ ดังนั้นแล้วการจะเปิดตัว All New Honda Forza หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามกระแสข่าวในตอนนี้นั้น ก็ดูว่ามันจะมีความเป็นไปได้เหมือนกัน โดยอาจจะใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซีซี แบบหนึ่ง ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ที่ให้แรงม้าสูงสุด สิบสามจุดสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สิบสามจุดเก้า นิวตันเมตร ได้มีการคาดการณ์ว่ารูปร่างหน้าตาในการออกแบบตัวรถนั้น มันน่าจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Forza หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ Forza สามร้อยห้าสิบ ที่มีกลิ่นอายงานออกแบบเป็นรถแบบบิ๊กสกูตเตอร์ในตัว แต่จะมาในคลาสเริ่มต้น ทำให้มันจะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปกับ พี ซี เอ็กซ์ อย่างแน่นอน แต่ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้น ก็คงจะต้องมารอติดตามกันอีกที ว่าทาง Honda เองจะใส่อะไรมาให้บ้าง หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว รวมไปถึงว่าจะมีการทำตลาดในประเทศอื่นๆ ด้วยหรือไม่